สวัสดีครับพี่น้องครับ สองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับ นะครับสองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับพี่น้องครับ ครับสวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงทุกท่านครับ FC แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ FC พลังเงียบพลังบวกพลังลับทุกๆพลังครับพี่น้องครับ นะครับ สำหรับเสาร์นี้นะครับเนาะเสาร์วันที่ นะครับ27แล้วนะครับเนาะ27ตุลาคมนะครับ2567นะครับพี่น้องครับนะครับ27ตุลาแล้วนะพี่น้องใกล้สิ้นเดือนแล้วครับพี่น้องนะครับ นะครับขออนุญาตแจ้งข่าวนะครับพี่น้องครับนะครับ คิวงานนะครับสำหรับมื้อแลงนะครับอยู่ทางนะครับ บ้าน โป่งเอียดนะครับเนาะ วัดชลประทานนะครับเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ มื้อแลงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่ วัด ชลประทานนะครับวันที่21วัดชลประทานนะครับ นะครับ บ้านโป่งเอียดนะครับเนาะโป่งเอียด ตำบลขัวเลี่ยงนะครับพี่น้อง อำเภอชุมแพครับจังหวัด ขอนแก่นครับพี่น้องครับนี่นะครับ มื้อแลงพี่น้องขอนแก่นอีกแล้วครับพี่น้องครับ ขอนแก่นเมืองหมอลำนะครับเมืองดอกคูณเมืองหมอลำนะครับ เงินจ้างสาวน้อยรับไว้หลายคิวครับปีนี้ครับ นะครับ นะครับอยู่ ขอนแก่นครับมื้อแลงครับ พี่น้องครับ นะครับ ไปได้ครับ FC พลังเงียบพลังบวกพลังรักครับของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ FC สาวน้อยทุกคนครับ สบายดีบ่นะครับสำหรับเช้านี้ครับ ผู้ใดหยุดงานนะครับวันอาทิตย์ครับพี่น้องพิมพ์มาได้ครับ ผู้ใดหยุดงานนะครับพิมพ์มาได้เด้อครับผู้ใดทำงานก็พิมพ์มาได้ครับคอมเมนต์มาได้ครับเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาได้ครับพี่น้องครับ ครับ นะครับ ต้องบอกว่าสู่ชีวิตดีๆนะครับสำหรับอีหลานะครับเนาะนะครับเมื่อคืนนี้ครับ งานแรกนะครับเนาะสำหรับ อีหลาอุ๋งอิ๋งครับเมื่อคืนนะครับอยู่ นะครับ ตั้งงีศูนย์ ซุปเปอร์สโตร์นะครับเนาะ นะครับ สาขาตำบลนาดีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัด อุดรธานีนะครับเนาะพี่น้องเนาะงานแรกนะครับของอีหลานะครับ ว่าเนี่ยครับผมนะครับนั่นก็คืองานของเฒ่าแก่น้อยนะครับนะ ชวนมาม่วน ม่วนซิ่งนะครับพี่น้อง กับอีหลาอุ๋งอิ๋งครับกับเฒ่าแก่น้อยนะมาขึ้นเนาะ โอ้ให้การตอบรับดีครับทางพิธีกรทาง ตั้งแต่ลงรถได้ครับพี่น้องครับมาเนี่ยครับตั้งแต่พ่อเอกพาอีหลาอุ๋งอิ๋งไปถึงเนาะที่มารถตู้หันษานะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับตั้งแต่ลงรถตู้ได้ก็คนเรียกว่าหยังนะพ่อแม่ FC ทาง อุดรครับก็ให้การตอบรับดีคือเก่าครับพี่น้องครับต่อแถวยาวเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ มาขอลายเซ็นซุปตาน้อยมาขอจับมือ มือโชมมือมาซุปตาน้อยมาพี่น้อง เป็นเห็นแล้วปลื้มใจครับ นะครับมาให้รางวัลน้ำใจนะครับเนาะ สัญลักษณ์ของเฒ่าแก่น้อยก็คือสีแดงนะครับอีหลาก็ใส่สีแดงนะครับว่าชุดไก่น้อยน่ารักน่ารักครับพี่น้องว่าเนี่ยครับ นะครับชุดไก่น้อยครับพี่น้องนะครับ นะครับ อีหลาก็อาจจะเสียงแหบๆหน่อยนะครับว่านะครับช่วงขึ้นคอนเสิร์ตที่เฒ่าแก่น้อยเนาะ นะครับ เพราะว่าออกงานต่อเนื่องนะครับเนาะนะครับมื้อวานขึ้นว่านก็ไป2งานครับ มื้อคืนก็2งานกันนะครับมื้อคืนนี่ครับ2งานด้วยกันครับมื้อคืนครับ นะครับ สู้ครับแต่อีหลาน้อยก็สู้นะครับเนาะ นะครับ ส่วนพี่น้องทางอุดรพิธีกรนะครับพิธีกรของเฒ่าแก่น้อยเพิ่นก็ให้เปิดแฟลชนะครับทำทะเลดาวนะครับ เขาเรียกว่าหยังอะเก็บภาพบรรยากาศดีๆนะครับไปโปรโมทงานนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับสุดยอดนะครับ ทะเลดาวเฒ่าแก่น้อยก็ยังมีนะครับต้องคิดเบิ่งเอาพี่น้อง เสียงเอาเพิ่นต้องติดตามเพิ่นได้เขาเรียกว่าหยังเพิ่นได้เบิ่งนะครับที่พ่อโจ นะครับพาอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับจัดทะเลดาวนะครับ ในคืนนั้นเนาะหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับเนาะที่ อยู่ไสครับผู้ใดฮู้ครับมื้อนั้นครับที่จัดทะเลดาว นะครับ อยู่โคราชแม่นบ่ครับ มื้อคนหลายๆนะครับจำน่าจะลืมแล้วครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มานะครับทะเลดาวที่ พ่อโจจัด เพลงหอบฝันนะครับอยู่ไม่แน่ใจว่าอยู่โคราชหรืออยู่ ลาดกระบังไม่แน่ใจนะครับ พระประแดงอาเขตหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นพระประแดงอาเขตนะครับเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ครับที่พ่อโจจัดทะเลดาวให้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สู้คักอีหลีครับอีหลาสู้งานคักครับพ่อโจไปประจำการเขายังไปทำคอนเทนต์เนาะนะครับทำคอนเทนต์อยู่ วงสองนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไปเต้นเขาเรียกว่าไปเต้นอยู่ข้างสังกะสีกับเสี่ยนนท์เนาะโอ้สุดยอดครับ จะพ้อคอนเทนต์ดีๆครับพี่น้องครับนะครับ สำหรับเมื่อคืนก็อีหลาสู้คักครับพอเสร็จงานแรกครับ พระเอกก็ติ้งเขาเรียกว่าตรงดิ่งเลยเนาะขึ้นรถได้รถตู้กับพระเอกก็พาตรงดิ่งมาที่งาน2นะครับอำเภอนากลางนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพี่น้องครับ ต่อด้วยงาน2อย่างรวดเร็วเลยนะครับ อีหลาก็สู้คักครับมาฮอดก็ โอ้ ทักทายพ่อๆแม่ๆในวงทักทายพี่ๆในวงทักทายFC แฟนคลับนะครับแล้วก็ แต่งตัวนะครับเนาะแต่งตัวเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตต่อเลยนะครับมาช่วงคอนเสิร์ตนะครับมาช่วงแรกนะครับเนาะ นะครับสุดยอดดีๆครับหัวใจนักสู้ครับสายเลือดนักสู้ของแท้ครับนี่ดีเอ็นเอพ่อโจ นะครับ ต้องยกนิ้วให้ครับนี่นะครับ สุดยอดครับ ผู้ใดว่าอีหลาคือสายเลือดนักสู้ตัวจริงครับเมนมาครับพี่น้องครับ ผมกดติดตามให้แล้วครับ PPJD PP BPPJD ขอบคุณมากๆครับผม นะครับ ขอบคุณหลายๆครับคุณ BPP ครับนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สู่งานครับอยู่ถึงเตล่านะครับ มี เรายังอยู่ถึง6 โมงเช้าเลยครับสอดแจ้งจางปางครับพี่น้อง นะครับสู่งานครับดีๆครับพี่น้องครับนี่ครับ เขาเรียกว่าหัวใจแกร่ง นี่แหละครับผู้หญิง หัวใจอีสานเนาะผู้หญิงหัวใจแกร่ง นะครับ DNA พ่อโจของแท้ครับผมของแท้นะครับ ฉะนั้นแล้วครับวันที่28นี่ครับมื้ออื่นนะครับ สิปล่อยแล้วเด้ครับพี่น้อง อย่านิ่งดูดายเด้อครับพี่น้องครับนี่ ให้กำลังใจอีหลาหลายครับมื้ออื่นครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับช่อง YouTube เด้อพี่น้อง ตั้งไว้เลยครับ3 โมงเช้า9 นาฬิกาครับ9 โมงครับ9 นาฬิกา9 โมงถึง3 โมงเช้านี่แหละครับ9 นาฬิกาของเรานี่แหละครับ ปล่อยแล้วครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้อง กดไลค์ได้แค่ครั้งเดียวครับ นะครับเม้นไปเลยครับจะเม้นจักเม้นเม้นพันเม้นหมื่นเม้นคอมเมนต์หลายๆ ผู้ใดอยากแชร์พันแชร์แชร์ไปครับในหลายกลุ่ม นะครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปหลายๆกลุ่มนะครับเนาะสาวส่ำน้อยคอยฮักครับมื้ออื่นแล้วนะครับ กับ FC พ่อๆ FC แม่ๆโอ้ย FC บ้านฮักทุกหลังครับ FC พลังเงียบพลังบวกพลังรักต่างๆนะครับเนาะ จัดหนักจัดเต็มให้ลูกสาวหลาครับมื้ออื่นครับ นะครับ ขอชั่วโมงละแสนครับย้ำเสมอครับชั่วโมงละแสนครับ6 ชั่วโมงก็ ติดหนึ่งมาแรงแถบผมมานะครับเนาะ คันวิวขึ้นชั่วโมงละแสนได้นะครับบ่ต้องห่วงครับ ภายใน6 ชั่วโมงครับติดหนึ่งมาแรงครับ3 ชั่วโมงแรกแล้วครับจัดให้ได้ครับชั่วโมงละแสน แสนวิวเด้ครับพี่น้อง แสนวิวเด้ครับ ชั่วโมงละแสนวิวนะครับ สถิติเดิมนะครับ ผมจำไว้นะก็ประมาณนี้แหละครับ นะครับ จะอยู่ที่ชั่วโมงละ 80,000 หรือ 90,000 หรือแสนวิวนี่ครับ ติดหนึ่งมาแรงแท้ครับ 6 ชั่วโมงครับ ประมาณบ่าย 3ครับบ่าย 4เนี่ยครับ นะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับ ดนตรีสไตล์ลำเพลินแบบมีหลายทำนองนะครับอยู่ในเพลงเดียวผมว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับพี่น้องครับ นะครับ ลงตัวดีครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับ นะครับ จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งนาฬิกาไว้เลยครับ ผู้ใดไปทำงานก็9 โมงเช้า กดไลค์ก่อนเลยอันดับแรก กดแชร์นะครับ แชร์ไปหลายกลุ่มนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับเนาะ ฝากกันด้วยครับพี่น้องครับ นะครับ เอาไว้สำหรับไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวจะฝากพ่อพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับสองแสบวาไรตี้นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาบอกกันใหม่ครับมื้ออื่นตอนเช้าเนาะครับพี่น้องครับ ยามเช้าๆจั่งซี้แหละครับ มานั่งคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ช่องแสบวาไรตี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ